จากโจทย์ข้อนี้เรารู้อะไรบ้างคะ รู้ E R เล็ก และ I ถามหา วี อาร์ ก็เขียนเป็นรูปวงจรจะได้ดังนี้ อันนี้ก็เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้า สาม โวลต์นะคะ หรือ อี เอ็ม เอฟ สาม โวลต์ ภายในฐานก็จะมีความต้านทาน หนึ่ง โอห์ม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องวัดกระแสไฟฟ้า ก็จะบอกกระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ วี อาร์ นี่คือสิ่งที่เราต้องการวัด การหา วี อาร์ ใหญ่หาจาก I คูณ R ใหญ่ แต่ปัญหาของเราคือเราไม่รู้ R ใหญ่ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกมานะคะ แต่ I เนี่ยรู้มาแล้ว เราก็จะหาจากสมการนี้ค่ะ I เท่ากับ E หาร R บวก R เล็ก อยากรู้ R ใหญ่เราจะแก้สมการตามนี้ก็คือตัวนี้หารอยู่ย้ายข้างไปเป็นคูณ จากนั้น I ซึ่งคูณอยู่ย้ายข้างมาจะเป็นหาร ก็จริงๆจะเป็นการคูณ I อ่ะหาร I เข้าทั้งสองสองฝั่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ครูพูดให้มันสั้นนะคะ อ่ะต่อมาทำอะไรอีกคะ R เล็กเนี่ยบวกอยู่ ถ้าแก้สมการก็จะเป็นลบนะคะ E หาร R ลบ R เล็ก ที่เหลือเราก็จะแทนค่าแล้วค่ะ ก็แทนค่าตามที่โจทย์ให้ ตรงนี้เอ่อเลื่อนจุดเติมศูนย์ ดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็น หก หก ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ ห้า โอห์ม เราจะเอา ห้า โอห์มนี้ไปแทนในสมการที่หนึ่ง คือสมการนี้ค่ะ อ่า ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ ซึ่งโจทย์ให้มาคูณกับ ห้า โอห์ม คำตอบที่ได้คือ สองจุดห้า แอมแปร์โอห์ม หรือเรียกอีกอย่างก็คือโวลต์นั่นเองค่ะ